เป็นคลิป test ทดสอบเอ่อตัวพวงมาลัย t หนึ่งห้าศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ได้แป้นเท้าที่เป็น มีเบรกมีคลัตช์แล้วก็มี มีคันเร่งนะฮะ ผมทดสอบให้ดู โอเค อันนี้ test กับ เกม Assetto Corsa นะ คันเร่งนะ คันเร่ง เบรก เกียร์ คลัตช์ เปิดไฟ เปลี่ยนมุมมอง อันนี้ใช้ได้ทุกอย่างนะ ตัวนี้ต่อได้ทั้ง พี สาม พี สี่ แล้วก็คอมพิวเตอร์ ง่าย เกมแล้วก็เล่นได้เลย ประมาณนี้นะ โอเคขอบคุณครับ สภาพก็สวยอยู่นะ ก็มีตรงนี้ที่มัน ลอกนิดหน่อยใส่ถุงมือเล่น อย่างอื่นก็ปกติฮะ